ฮักเจ้ามานาน แต่บ่เคยว่า
วันนั้นเธอเข้ามาในห้องเรียนเป็นครั้งแรก ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แต่ในวินาทีนั้นที่เธอยิ้ม ฉันรู้เลยว่า หัวใจฉันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันแปลกนะ ที่ใครบางคนแค่ยิ้มให้คนอื่น แต่ทำให้โลกของเราเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ตั้งแต่วันแรกที่เห็นรอยยิ้มของเธอ หัวใจของฉันก็เต้นแรง แรงจนฉันรู้สึกกลัว ยามเธอเดินผ่าน โลกทั้งใบมันก็เบาขึ้น แต่ความรู้สึกของฉันมันหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ และฉันก็ทำได้แค่ซ่อนทุกอย่างไว้ในใจ เพราะฉันกลัวว่า ถ้าเธอรู้ เธออาจจะมองฉันไม่ดี เธอหัวเราะทีไร ฉันก็เผลอยิ้มตามทุกครั้ง ฉันแอบมองเธออยู่ไกลๆ แต่วันที่เธอร้องไห้ ฉันกลับรู้สึกเจ็บยิ่งกว่าเธออีก หลายครั้งที่ฉันอยากเดินเข้าไป อยากกอดเธอไว้ในอ้อมแขนนี้ แต่ฉันก็ไม่กล้าพอ ฉันเลยเลือกแค่ยืนข้างหลัง คอยเฝ้าดู เป็นห่วง โดยที่เธอไม่เคยรู้เลย ฉันรักเธอมานานมากแล้ว แต่ไม่เคยพูดออกไปเลย เพราะฉันกลัว กลัวว่าเธอจะถอยห่าง กลัวว่าเธอจะหายไปจากชีวิตฉัน เลยขอแค่ได้อยู่ อยู่ในทุกย่างก้าวของเธอ แม้จะไม่มีสถานะอะไรเลยก็ตาม แต่หัวใจของฉันน่ะ มันเป็นของเธอหมดแล้ว วันนั้นที่ฉันเห็นเธอถูกทิ้ง หัวใจของฉันมันสั่นไปหมด ฉันอยากวิ่งเข้าไปกอดเธอ อยากบอกว่า ฉันจะอยู่ตรงนี้นะ แต่สุดท้าย ฉันก็ทำได้แค่ ยื่นไหล่ให้เธอพิง หวังว่าเธอจะรู้ว่า ยังมีใครบางคนที่ห่วงเธอเสมอ ฉันไม่ได้รักเธอ เพราะอยากแทนที่ใคร แต่เพราะเธอคือ คนเดียว ที่หัวใจของฉันเลือกตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน ต่อให้ต้องรอ ฉันก็จะรอ รอจนถึงวันที่เธอหันมา แล้วยิ้มให้ฉัน ในฐานะคนรัก ฉันรักเธอนานจนหัวใจของฉัน ไม่มีที่ว่างให้ใครอีกแล้ว แม้วันนี้เธอจะยังไม่เปิดใจ ฉันก็ยินดี จะเฝ้ารอต่อไป แค่ขอให้ฉันได้อยู่ข้างๆเธอแบบนี้ จนถึงวันที่เธอรู้ว่า รักนี้มันมีแค่เธอเท่านั้น บางความรักมันไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะหัวใจของฉันมันพูดออกมาหมดแล้ว